สวัสดีผู้ปกครองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองทุกท่านนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูประจำชั้นก็ขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ กรอกแบบสอบถามและกรอกข้อมูลครอบครัวและนักเรียนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเหมือนแต่ก่อนนะคะ ครูก็จะให้แผ่นกระดาษไปกับนักเรียนแล้วก็ให้ผู้ปกครองกรอกนะคะ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะคะ เราจะทำแบบนั้นไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูจึงใช้วิธีการให้ผู้ปกครองนะคะ กรอกลงในระบบแทนนะคะ ซึ่งครูจะให้ลิงก์ส่งลงไปในกลุ่มนะคะ ผู้ปกครองก็กดลิงก์ที่ครูส่งให้ในกลุ่มแล้วก็จะเข้ามาในส่วนหน้าต่างนี้นะคะ พอเข้ามาในส่วนหน้าต่างนี้ผู้ปกครองจะต้องกรอกอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกให้กรอกชื่อนามสกุลของนักเรียนนะคะ ต่อไปเป็นชื่อนามสกุลของบิดานะคะ หรือ อ่าอันนี้ก็คือชื่อนามสกุลของพ่อนั่นเองนะคะ นี่ก็กรอกลงไปได้เลย ต่อไปเป็นอาชีพของบิดา อย่างเช่นอาชีพขับรถ ทำงานบริษัทข้าราชการอย่างเงี้ยก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นชื่อนามสกุลของมารดาก็คือชื่อนามสกุลของแม่นั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็พิมพ์ลงไปได้เลย ต่อไปเป็นอาชีพของมารดาก็คืออาชีพของแม่ อย่างเช่นทำงานบริษัทเสมียนข้าราชการแม่บ้าน ก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นสถานะของบิดามารดาก็คือสถานะสถานภาพของพ่อกับแม่นั่นเองนะคะ ก็อยู่ด้วยกัน หย่าร้าง แยกกันอยู่ อันนี้ก็มีตัวเลือกให้เลือกเลยนะคะ ทีนี้ เป็นที่อยู่ปัจจุบันของ บิดาหรือมารดานะคะ ก็คือเป็นที่อยู่ของพ่อหรือของแม่ อันนี้สามารถเลือกของคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ จะเลือกของพ่อหรือจะเลือกของแม่ก็ได้ อย่างเช่น อันนี้ขอเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ อย่างเช่น หมู่บ้านชนันทร บ้านเลขที่ เจ็ดสิบ หมู่สาม ตำบลแคลาย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เลือกของคนใดคนหนึ่ง พ่อหรือแม่ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นชื่อผู้ปกครอง ชื่อผู้ปกครองที่อยู่กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่ แต่อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ชื่อผู้ปกครองคนนั้นนะคะ อย่างเช่น อยู่กับปู่ก็ใส่ชื่อปู่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป ชื่อผู้ปกครองคนเมื่อกี้ค่ะ เกี่ยวข้องเป็นอะไรกับนักเรียน อย่างเช่นเมื่อกี้ครูบอกว่าเป็นปู่ ก็ใส่คำว่าปู่ลงไปนะคะ ต่อมาที่อยู่ผู้ปกครองที่อยู่กับนักเรียน ก็คือที่อยู่ปู่อะค่ะ ที่อยู่กับคนที่อยู่กับนักเรียนนะคะ เป็นที่อยู่คนนั้นนะคะ นะคะ ขอที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ใครที่ไม่มีที่อยู่ หรือไม่สามารถหาที่อยู่ได้อย่างเช่น อาจจะอยู่กับที่สวนระที่สวนรักหรือที่อะไรเงี้ยค่ะ ที่มันไม่มีที่อยู่ครูก็ขอให้เป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านหรือตามบัตรประชาชนก็ได้นะคะ ถ้าแบบว่าไม่มีจริงๆนะคะ แต่ถ้ามีที่อยู่ปัจจุบันก็ขอเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ต่อไปมีพี่น้องร่วมสายเลือดกี่คน ก็คือสมมตินักเรียนมีพี่น้องร่วมสายเลือดก็คือร่วมพ่อกับแม่เดียวกันนะคะ มีสามคนก็ใส่สามคนนะคะ แล้วสามคนเนี้ยเป็นพี่ชาย เป็นน้องชาย เป็นพี่สาว เป็นน้องสาวกี่คน อย่างเช่นเรามีพี่ชายเราก็ใส่คำว่าพี่ชายหนึ่งคน น้องสาวหนึ่งคน อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น แล้วก็นักเรียนเป็นบุตรคนที่เท่าไหร่ สมมุตินักเรียนเป็นบุตรคนที่สองก็ใส่คนที่สองไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าส่งสีม่วงๆนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนนี้นะคะ ครูก็จะนำมาลงในผลการเรียนของนักเรียนนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ปลอดภัยจากเชื้อโควิดนี้นะคะ แล้วก็เมื่อสถานการณ์ปกติแล้วเราคงจะได้กลับมาทำการเรียนการสอนอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูก็มาอธิบายเพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ